สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบนนะคะ วันนี้นะคะ ครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์คณิตศาสตร์ ที่เกี่ยวกับการลบเลขหนึ่งหลักค่ะเด็กๆ ครูก็มีตัวอย่างโจทย์คณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับการลบเลขหนึ่งหลักมาให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ โจทย์ข้อแรกมีอยู่ว่า น้องมีส้มเจ็ดชิ้น พี่กินไปสองชิ้น น้องเหลือส้มกี่ชิ้น ฟังโจทย์อีกครั้งนะคะเด็กๆ น้องมีส้มเจ็ดชิ้น พี่กินไปสองชิ้น น้องเหลือส้มกี่ชิ้น โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างไปดูกันนะคะ โจทย์บอกว่าน้องมีส้มเจ็ดชิ้น พี่กินไปสองชิ้น โจทย์อยากทราบว่าน้องเหลือส้มกี่ชิ้น เทคนิคนะคะให้เด็กๆลองสังเกตคำนะ เขาถามว่าน้องเหลือส้ม แสดงว่าเป็นการเพิ่มหรือการลดจำนวนคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เป็นการลดจำนวนนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นการลดจำนวน เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เราต้องใส่เครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เจ็ดชิ้น ลบสองชิ้น เอาเลขมาก ขึ้นมา แล้วลบด้วยเลขน้อย เลขน้อยคือเลขอะไรคะ เลขสอง นับหดลงไป สอง หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือห้านั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับตามครูเบนนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเจ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เหลือห้าชิ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาอยากทราบว่าน้องเหลือส้มกี่ชิ้น เราจะตอบว่าเหลือกี่ชิ้นคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เหลือส้มห้าชิ้น เด็กๆฟังครูไปด้วยและเด็กๆลองทำตามไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจนะ ต่อไปเราจะมาทำโจทย์ข้อที่สองกันนะคะเด็กๆ โจทย์ข้อที่สองมีอยู่ว่า มีทุเรียนเก้าผล ขายไปสามผล เหลือทุเรียนกี่ผล ฟังโจทย์อีกครั้งนะคะ มีทุเรียนเก้าผล ขายไปสามผล เหลือทุเรียนกี่ผล โจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะโจทย์บอกว่ามีทุเรียนอยู่เก้าผล ขายได้สามผล เหลือทุเรียนกี่ผล ถ้าเกิดเขาถามว่าเหลือทุเรียนแสดงว่าเป็นการเพิ่มหรือการลดคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เป็นการลดจำนวน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นการลดจำนวนต้องใช้เครื่องหมาย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ใช้เครื่องหมายลบนั่นเอง เพราะฉะนั้น เก้า ผลลบ สาม ผลเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ วิธีการให้ยกเลขที่มากขึ้นมาเลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลย เลขที่มากคือเลข เก้า และขายได้กี่ผลคะเด็กๆ สาม ผลใช่ไหม เราก็นับถอยลงไป สาม หนึ่ง สอง สาม เหลือนิ้วอยู่อีกกี่นิ้วคะเด็กๆ นับพร้อมครูเบนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือหกผลนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบเหมือนกับครูเบนหรือเปล่า สรุปแล้วข้อนี้เขาอยากทราบว่าเหลือทุเรียนกี่ผล เราจะตอบว่าเหลือทุเรียนกี่ผลคะเด็กๆ เก่งมากเลย เหลือทุเรียนหกผลนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ กับการลบเลขหนึ่งหลักที่คุณครูได้เตรียมมาให้เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนการลบเลขหนึ่งหลักด้วยนะ พอเปิดเรียนมาเราจะได้มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ แต่ว่าเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดใต้คลิปที่คุณครูแปะไว้ให้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย